สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ไนน์เอ็นเตอร์เทนไนท์ไลฟ์ นะคะ แป๋วค่ะ ภัทรวีบุญประเสริฐ คุณผู้ชมรอติดตามกันได้เลยนะคะ ฉลองวันเกิดครบรอบ ยี่สิบสอง ปีของ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนเนี้ย สนุกแน่นอนค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาอัปเดตข่าวแรกของเรากันก่อน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของวงการบันเทิงในโลกโซเชียลนะคะ โดยเฉพาะเรื่องที่ว่าโยเกิร์ตเคยกินหมูกระทะนะจ๊ะ
ใครว่าสาวโยเกิร์ตกินหมูกระทะไม่เป็นต้องเน้นอาหารหรูๆดูนี่สักก่อน งานนี้ต้องย้อนไปส่องโซเชียลของนางแบบก้านยาวตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สมัยยังไม่จดทะเบียนหย่าที่โพสต์ภาพปิ้งหมูโชหรายั่วน้ำลาย พร้อมแฮชแท็ก cheat day ที่พัทยาอยู่เลย เอ๊ะ ทริปนั้นอดีตสามีอย่างพีเคก็ไปลันลาด้วยนี่ สงสัยไม่ได้กินด้วยกันละมั้ง ทันทีที่มีคลิปว่าสาวสั้นเสมอหูจะ renovate บ้าน ก็เจอชาวเน็ตแซะหนักว่ารวยจัง น่าจะเอาเงินมาจ่ายค่าเสียหายก่อนไหม เล่นเอาสาวใบเตยอาร์สยามนั่งไม่ติด ลงแถลงว่าเป็นงานรีวิว ไม่ได้จะซื้อบ้านใหม่อะไรยังไง แถมเฟอร์นิเจอร์ก็มีแบรนด์มา support หนูน่ะก็ยังทำงานหาเงินเลี้ยงลูกตัวเป็นเกลียว เข้าใจตรงกันนะจ๊ะ แมงเมาทั้งหลาย ทำเอานักแสดงซีรีส์วายบิวจักรพันธ์โล่งอก หลังถูกอดีตคนรักโพธนาว่าเขาเป็นพวกชอบใช้ความรุนแรง จนเกือบหมดอนาคตในวงการ ล่าสุดศาลตัดสินให้เขาพ้นมลทิน หลังคู่กรณียอมรับว่าฟ้องเท็จกุเรื่องขึ้นมากล่าวหาให้เสียหาย นอกจากจะเคลียร์ความบริสุทธิ์ให้ตัวเองแล้วหนุ่มบิวยังขอบคุณทุกคนที่คอยเคียงข้างเขามาตลอดอีกด้วยละค่ะ
อ่ะสตาร์ทมาก็ดราม่าเลยนะคะ โอเค พักเรื่องดราม่าก่อนมาเรื่องฮาๆของดีเจต้นหอมกันหน่อยนะคะเรามีคำถามอะว่าทำไมทำไมถึงชอบสกัดดาวรุ่งเพื่อนซี้ตั้มวราวุธไม่ยอมให้มายืนแลก drink ในบาร์โฮสของตัวเองอะคะ
ตั้งแต่เปิดตัวว่าลุยธุรกิจบาร์โฮสพิธีกรสายฮาต้นหอมศกุนตลา ก็เนื้อหอมในหมู่ดาราหนุ่มๆ ที่ออกตัวอยากจะมายืนแลก drink ทำคอนเทนต์กันยกใหญ่ โดยเฉพาะเพื่อนซี้อย่างตั้มวราวุธที่เสนอตัวมาตลอด แต่บอสต้นหอมก็ยังไม่ยอมสนองสักทีผิดกับกรณีของเปิ้ลนาคอนที่พอโพสต์แฉว่าคุณภรรยามาขอไปเที่ยว สาวต้นหอมก็รีบตามไปเม้นให้มาใช้บริการที่บาร์ของตัวเองทันทีเลยละค่ะ
ก็ก็พี่เปิ้ลเขาโพสต์ไงว่าเมียเขาอยากไปเที่ยวบาร์โฮสแล้วเขาแบบจะต้องให้ไปดีไหมแปลว่าเนี่ยสามีกังวลใจแล้ว เมื่อสามีกังวลใจ ก็มาที่เราดูแลสิพี่ หนูน้องสาวพี่ไง เดี๋ยวหนูดูแลให้โอ้อิ่มหนำ ทานกับข้าวสั่งอาหารมา สั่งอาหารมาเลย อาหารร้านเราอร่อยเออ
ซึ่งวันนี้เขาไปก็จะเอาพี่เปิ้ลขึ้นไปข้างบน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เขาเนี่ยนะ เป็นคนที่เสนอตัวแต่แรก ๆ เลยนะว่าจะไป แล้วเราก็บอกว่าไม่เอาตั้มไม่เอา เราโอเคแล้วแค่นี้เราโอเคคอนเทนต์แค่นี้เราโอเคแล้ว นางไปรวบรวมทีมเดอะสตาร์มา แล้วมาเสนอ มานำเสนอ
ทำแพ็กเกจแล้วหรอ
ทำแพ็กเกจเพราะรู้ว่าเราไม่เอามัน มัน
ใครบ้างใครบ้าง
ตูมตามเดอะสตาร์ อาเดอะสตาร์เออเขาก็อยากแบบ present ตัวเขาแต่ว่าไอ้เรื่องเอาใครมายืนเนี่ยมันคงเป็นโอกาสพิเศษ มันไม่ได้ทำบ่อยๆเพราะว่า มันไม่ใช่ทุกคนจะมาทำคอนเทนต์ได้ตลอดเวลาถูกไหมร้านก็คือเปิดปกติแล้วก็เกรงใจลูกค้าเรา
ส่วนที่ต้นหอมเล่นเกมในรายการออนไลน์ให้เลือกหากต้องเหลือผู้ชายคนเดียวในโลกจนลงเอยที่หนุ่มนิกกี้ณฉัตรทั้งที่มีป้องณวัฒน์มาเป็นตัวเลือกด้วยงานนี้สาวต้นหอมก็มีคำตอบแบบฮาๆอย่างเนี้ย
ตัวเปรียบเทียบไม่มีใครเลยค่ะตอนนั้นค่ะ เลยได้นิกกี้มาค่ะค่ะลองอ่ะถ้าดูเอาหมากเอาณเดชน์เอาอะไรมามันไม่ถึงนิกกี้อยู่แล้วค่ะ เขาเอาป่องอย่างนี้โอ๊ตปราโมทย์ดีเจอาร์ตอย่างนี้ค่ะมาเปรียบเทียบกับนิกกี้เราก็ต้องเลือกนิกกี้คือป้องณวัฒน์อ่ะมันสนิทกันเหมือนบอยเลยเหมือนบอยพิษณุ อะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้จริงๆไก่เห็นตีนงูไปหน่อย
ต้นหอมยังบอกเลยว่า choice ที่ดีที่สุดในใจขอเป็นหนุ่มลุคอิชิกาวะเพราะว่าหล่อตรงสเปคแม่เลยจ้า
ส่วนสาวคนนี้นะคะไม่ต้องง้อบาร์โฮสใดๆตั้งแต่ประกาศตัวว่าเป็นโสดโอ้โหหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ลุมสมัครนะคะเป้ยปานวาดค่ะ
ทันทีที่ประกาศตัวว่ากลับมาเป็นโสดในวัย สี่สิบสี่ ปี นางร้ายเนื้อหอมเป้ยปานวาดก็ยอมรับว่ามีหนุ่มๆแห่มาขายขนมจีบเพียบจนเจ้าตัวยังเป็นงงเพราะบางคนก็เด็กกว่าซึ่งสาวเป้ยก็แอบแย้มสเปคผู้ชายที่จะทำให้เธอเปิดใจรับไว้พิจารณาด้วยละค่ะ
เด็กๆนี่อู้ตามจีบแน่น
เอองงมากทำไมเด็กชอบผู้ใหญ่เหรอ อันนี้เป็นคำถาม ก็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 ดีค่ะมีคนเข้ามาเยอะค่ะแต่ว่าก็อย่างที่บอกก็คือทุกคนตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันหมดก็ก็มีทั้งในและนอกค่ะถ้าคิดตอนนี้มันก็คงต้องแบบ ก็ต้องเป็นผู้ชายที่มันเหมือนมีความมั่นคงให้กับเราป่ะเออไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องจิตใจหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่
เป๊กเป้ยคือเด็กกว่าหรือแก่กว่า
ที่ผ่านมาส่วนใหญ่แฟนก็เด็กหมดเลยนะเพียงแต่ว่านิสัยผู้ใหญ่ แต่ถ้าเกิดเราได้ได้ได้เด็กแต่ว่านิสัยผู้ใหญ่ เราก็โอเคไม่ติด แต่ถ้าแต่ถ้าผู้ใหญ่ เราก็โอเค คือจริงๆมันไม่มีสเปคอะค่ะพอมันถึงวัยนี้แล้วอะเรามีความรู้สึกว่า เราอยู่กับคนคนนี้แล้วเรารู้สึกปลอดภัยแล้วก็เขาก็มีความมั่นคงให้กับเรา เหมือนมั่นคงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แค่เรื่องฐานะนะคะมันไม่ใช่ไม่ได้ไม่อยากให้มองเรื่องฐานะอยากให้มองเรื่องความมั่นคงทางด้านจิตใจที่เขาจะแบบไม่ทำร้ายเราอีกอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีผู้หญิงคนไหนที่อยากเจ็บบ่อยๆถ้าเกิดอนาคตถ้าอยากจะมีใครสักคนอะ ความมั่นคงทางด้านจิตใจมันต้องมีสูงนะคะที่ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นใจในการที่เราอยู่กับเขาใช้ชีวิตอยู่กับเขาอะไรประมาณนี้ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีนะคะย้ำย้ำ ย้ำยังไม่มีนะคะยังไม่ได้มองใครค่ะ
จริงเข็ดหรือกลัวกับความรักไหม
ไม่ได้กลัวเพียงแค่คิดว่ายังไม่พร้อม คือเราก็ไม่ได้แบบอยากไปวิ่งตามเหมือนสมัยก่อนน่ะที่พยายามหาใครสักคนที่แบบมาฮีลใจเราโดยที่เราไปคว้าอะไรก็ไม่รู้ เออใช่ปะใช่ปะทีนี้ณตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วอะวุฒิภาวะทางอารมณ์ของเรามันก็มันก็โตขึ้นเยอะมากฉะนั้น เราก็คงไม่วิ่งตามหาใครใคร ถ้าวันหนึ่งวันใดอะคนคนนั้นมันจะมีมันก็จะเข้ามาหาเราเอง
ถึงจะโสดแต่สาวเป้ยบอกว่าไม่เหงาเพราะมีเวลาเฮฮากับก๊วนเพื่อนแถมยังรู้สึกว่าไม่มีห่วงหรือเรื่องให้ต้องสะสางเหมือนเก่าที่สำคัญชีวิตตอนนี้ก็ขอโฟกัสที่ลูกและงานเป็นหลักเรื่องรักเป็นรองแล้วกันค่ะ
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าใน ในโลกของผู้จัดละครในในในตอนนี้ค่ะก็มักจะเจอปัญหาถูกจำกัดงบจากทางช่องโดนยกเลิกโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยกันเยอะเลยคุณหน่อยบุษกรเองก็โดนเหมือนกันนะคะแต่ว่าคุณหน่อยบอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่จะต้องแบบปรับตัวกันไปแล้วก็ทำใจยอมรับอะค่ะ
นับตั้งแต่ละครเรื่องซุปตา สองห้าห้าศูนย์ ที่ได้เคนแอนมาประชันบทบาทกันเมื่อ สอง ปีก่อน ผู้จัดหญิงคนเก่งหน่อยบุษกรก็ยอมรับว่ายังไม่มีโปรเจกต์ละครเรื่องใหม่ให้ลงมือทำเพราะต้องรอให้ช่องไฟเขียวซึ่งก็ต้องลุ้นกันอีกทีปีหน้าค่ะแม้จะได้รับผลกระทบกันไปเต็มๆแต่หน่อยก็ยอมรับในความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นค่ะ
กระทบทั้งแบบ เอ่อ ทีมงานผู้กำกับนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็ต้องเข้าใจด้วยคือนึกถึงใจเขาใจเราคือถ้าเราเป็นแบบนายจ้างแล้วเราแบบเหมือนไม่มันไม่มีลงทุนอะไรอย่างเงี้ยเงินลงทุนมันก็ไม่รู้จะทำทำไมก็ต้องยอมรับสิ่งที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเราได้เจอในทุกยุคเลยอะที่แบบ อยู่ๆจากฟิล์มมาเป็นดิจิตอลจากดิจิตอลหนังสือหายไปอะไรเงี้ยแล้วตอนเนี้ยคือมันก็น่าใจหายว่าทีวีก็เริ่มแบบ หรอเออทุกอย่างจะไปอยู่ในมือถืออะไรอย่างงี้ถ้าเรามีน้อยก็ใช้น้อยเปลี่ยนกินข้าวในบ้านทำกับข้าวกินเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่แต่ก็ไม่ได้แบบว่าเดือดร้อนนะก็มีความสุขดีที่แบบเออเราได้ทำในตรงนี้ดูรู้สึกว่าเออใครจะคิดว่าวันหนึ่งฉันมาเป็นแม่บ้านเต็มตัวได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนงานแสดงแม้จะมีติดต่อเข้ามาแต่เจ้าตัวก็ต้องจำใจบอกปัดไปเพราะมีทริปท่องเที่ยวกับครอบครัวที่วางแผนไว้ล่วงหน้ามานานแล้วนั่นเองค่ะ
ก็จริงๆเขามีคนติดต่อมานะแต่เผอิญว่าติดเดินทาง จริงค่ะ เรื่องจริงพูดแล้วเดี๋ยวจะหาว่าแบบนั้นคือมันมีการ plan เอาไว้แล้วก็จะไปกับครอบครัวก็จะบอกเขาว่าพี่คะ plan หนูอะคือแบบทั้งเดือนหนูก็จะไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยถ้าพี่รับได้หนูก็รับนะแต่ถ้าเผื่อแบบก็บอกไว้ก่อนถ้ารับไม่ได้ก็ ก็หนูไม่ได้ปฏิเสธรังเกียจบทชอบบทด้วยนะแต่ว่าเผอิญมันมี plan ไว้อยู่แล้ว
เวลาพี่หน่อยไปเที่ยวทีก็เที่ยวกันเป็นเดือน
ใช่เพราะแบบลูกปิดเทอมไงเราก็เหมือนใช้เวลาอยู่ด้วยกัน
สาวหน่อยก็ยังคิดในแง่ดีนะคะว่าหลังจากลุยงานมาหลายปีตอนนี้ก็ให้เวลากับตัวเองและครอบครัวทั้งยังได้ท่องเที่ยวตอนที่ยังมีแรงอีกด้วยค่ะ
แล้วมาคุยถึงสุนารีราชสีมากันหน่อยนะคะ พี่เขาเก่งนะ เป็นนักร้องเป็นนักแสดงล่าสุดเป็นเกษตรกรนะคะ ตอนนี้ก็ลุยงานด้านการเกษตรเต็มที่เลยที่โคราชบ้านเกิดค่ะ
เดิมว่าวางแผนไว้ว่าจะไปอยู่อุทัยไปซื้อที่ไว้ที่อุทัยอะไรเงี้ย ก็กะว่าบ้านปลายจะไปอยู่กลางหุบเขานั่นแหละแม่เขาก็มาพูดกับเราซะก่อน
กลายเป็นรักษาคำสัญญาไปอีก
เออทีนี้เราก็ต้องทำตามคำสัญญา
เพราะต้องรักษาสัญญาสุดท้ายกับคุณแม่ผู้ล่วงลับ จึงทำให้นักร้องลูกทุ่งสุนารีราชสีมา ยอมปล่อยที่ดินที่อุทัยธานี ซึ่งกว้านซื้อไว้หวังไปใช้ชีวิตยามเกษียณ ให้เป็นสมบัติของลูกๆ และย้ายมาปักหลักอยู่ที่โคราชบ้านเกิด พร้อมกับลุยทำเกษตรผสมผสาน หวังเป็นต้นแบบให้ชาวบ้านสร้างอาชีพและรายได้ บนถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเองค่ะ
แล้วก็วางแผนรองรับทุกอย่างทำแปลงผักทำโน่นนี่นั่นปลูกอะไรแต่มีอะไรทำของเราไปเราอยากไปเป็นแบบอย่างให้ชาวบ้านเขา ว่าโอเคพื้นที่บ้านของเรานะมันทำอะไรได้ตั้งเยอะแยะเราอยากไปทำให้เป็นตัวอย่างที่จะให้ชาวบ้านเขายืนได้ด้วยตัวเองให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเราทำได้ทำไมคุณจะทำไม่ได้โดยที่ไม่ต้องกระจัดกระจายไปอยู่ที่ไหนเอาผักเอาผลไม้หลายๆอย่างเข้าไป มาลงให้ชาวบ้านได้เห็นว่าไม่ต้องรอไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยไอ้นี่ปลูกไม่ได้หรอกไอ้นั่นไม่ได้หรอกจะไม่ได้ลองเลยถูกไหมฮะจริงๆมันปลูกได้หมดแหละแต่ผลผลิตมันอาจจะได้ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนในที่ที่มันเหมาะสมที่สุดปรับดินปรับทุกอย่างใน YouTube มีให้ดูหมดทุกอย่างเลยว่า ทำอะไรก็ได้นะวันนี้
ส่วนกิจการทั้งน้ำพริกและน้ำปลาร้าลูกทุ่งคนดังบอกว่ายังคงทำอย่างต่อเนื่อง เพียงแต่ย้ายโรงงานผลิตไปไว้ที่โคราช เพื่อสะดวกต่อการดูแลธุรกิจ แต่ก็ยังส่งได้ทั่วประเทศเหมือนเดิมค่ะ
และในตอนนี้นะคะก็อยากจะชวนคุณผู้ชมไปวิ่งกับผองเพื่อนในดินแดนไข่มุกอันดามัน สวรรค์เมืองใต้หาดทรายสีทองโดราเอมอนรัน สองพันยี่สิบสี่ Thailand by เอ็ม คอท at Phuket นะคะแล้วเปิดรับสมัครแล้วค่ะผ่านเว็บไซต์ Thai Run นะคะรับเพียง สองพัน คนเท่านั้น ระยะทางวิ่งเนี่ยแบ่งเป็นระยะ สิบ กิโลเมตรกับ ห้า กิโลเมตรกำหนดวิ่งคือเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบห้า กันยายนนะคะเวลาตีสี่ณจุดสตาร์ทสวนสาธารณะสะพานหินจังหวัดภูเก็ตคุณผู้ชมเข้าไปดูข้อมูลต่างๆได้นะคะที่เพจ Facebook โดราเอมอนรันไทยแลนด์นะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วเดี๋ยวกลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันได้ใหม่พรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ